นะครับและในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือ และขอเสียงปรบมือกับอิงล็อตหน่อยครับ ต้อนรับนะครับทั้งอิงฟ้าและชาล็อตด้วยนะครับเข้าสู่ Red Carpet ของ Miss Universe Thailand ของเราด้วยนะครับ
ตอนนี้ Red Carpet เริ่มคึกคักขึ้นมากๆนะครับ
ถูกต้อง
เข้าใกล้เข้ามาทุกทีนะครับของเวลาเปิดฮอลล์ของเรานะครับก่อนจะเข้าสู่ The Final Competition นะครับ
Final competition.
Miss Universe Thailand 2025 นะฮะ
เรียกได้ว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นเข้ามาทุกทีแล้วคุณโจ้คุณฟ้าใส อีกประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้น เราจะเริ่มต้นในรอบ Final Competition กันแล้ว
โอ้โห
I cannot wait. It feels
moment ที่ทุกคนรอคอย Yes, I agree with you.
In less than 90 minutes, we're gonna start. Wow.
ว้าว เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับอิงล็อตด้วยครับ และขอต้อนรับนะครับน้องๆศิลปินนะครับ นักแสดง Unlimited Love ของเราทุกท่านด้วยนะครับ ที่ backdrop ของเราได้เลยเรียนเชิญเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องๆของเราสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะให้น้องๆเนี่ยได้ไปเข้าไปพักผ่อนด้านใน เชิญทุกคนเลยครับมา
So now we're going to be having a small talk session with everyone who's acting in Unlimited Love, the series.
สวัสดีครับอิงฟ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับ Final Competition MUT ครับ
ก็ตื่นเต้นแทนแฟนคลับแล้วก็นางงาม ทุกคนค่ะตลอด ระยะเวลาที่มีโอกาสได้เป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วก็วันนี้ลุ้นเหมือนกันว่าใครจะได้ Miss Universe Thailand ไป
นี่อิงฟ้าครับในฐานะที่เคยประกวดมาก่อน
ก็ ค่ะ
ข้างหลังเวทีต้องตื่นเต้นสุดๆ แน่เลย มีอะไรอยากฝากบอกไหมครับ
ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะแล้วก็วันนี้จะเป็นวันแห่งประสบการณ์ที่ตัวเราเอง
ซูมหน่อยได้ค่ะ
แล้วก็เราเชื่อว่านางงามทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดระยะเวลาการเก็บตัวซึ่งวันนี้มีอะไรต้องปล่อยออกมาให้สุดแล้วก็อย่าไปคิดว่า เรามีการแบบตัวเต็งก็คือตัวเต็งเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะกับบอสณวัฒน์อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆในวันนี้
ตัวเต็งก็คือตัวเต็งแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นใครวันนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเคขอชาล็อตหน่อยครับผมมีอะไรอยากฝากบอกทุกคนที่กำลังตื่นเต้นสุดๆก่อนขึ้นเวทีในอีกไม่ถึง1ชั่วโมงครึ่งตอนนี้ไหมฮะ
ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่ค่ะคิดซะว่าทำให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิตเพราะว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางชีวิตของทุกคนแล้วค่ะ
โอเค คุณอิงฟ้าสักเล็กน้อยครับผมพูดถึงซีรีส์หน่อยใกล้เข้ามาแล้วตุลาคมนี้ใช่ไหมฮะเราจะได้ชมกัน
ใช่ค่ะเมื่อวานเราก็มีการปล่อยตัวอย่างไปบ้างแล้วค่ะก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีก็ดีใจที่หลายๆคนนะคะรอคอยผลงานของพวกเรานี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะที่ MGI เราทำขึ้นมาเพื่อนางงามทุกคน support นางงามทุกคนในค่ายด้วยก็อาจจะมีเรื่องต่อไปแล้วก็อาจจะมีนางงาม MUT มาร่วมด้วยก็เป็นได้ก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านรวมถึงเรื่อง Unlimited Love ด้วยนะคะน่าจะได้ on กันก็ช่วงประมาณ ตุลา <laughs> ค่ะ
ตุลาคมปลายปีนี้นะครับได้ชมผลงานแน่นอน
แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ ต้นปีหน้าค่ะสำหรับเรื่องบุปผาค่ะที่จะได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ฮอลล์กันนะครับสำหรับการร่วมรับชมรอบ Final Competition นะครับอีกสักครู่เดียวเท่านั้น
ใช่แล้วเลยครับทุกท่านครับและนี่นะครับเป็นทีมศิลปินของ MGI ของเรากับ Special Guest นะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งบน Red Carpet ของเรากับ MUT 2025 Final Competition นั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมตัวเช่นเดียวกันนะฮะเชื่อว่าแฟนๆทุกท่านนะครับอยากที่จะเข้าไปสู่
ถูกต้องเลยครับ
MGI Hall นะครับหนึ่งในเวทีที่สวยที่สุดตลอดกาลจริงๆนะครับเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นแล้วว่าสุดยอด production ในค่ำคืนนี้มันจะสุดยอดมากกว่าหลายๆรอบที่ผ่านมายังไง
โอ้โหแล้วยิ่งกว่านั้นคือเราก็จะรู้แล้วว่าใครคือ Miss Universe Thailand คนต่อไปนะคะ
โอเคไม่เกิ
เป็นวันที่คนรอคอย
นเที่ยงคืนนี้
เดี๋ยวก่อน
ถูกต้อง
รู้แน่นอนนะฮะรู้แน่นอนโอเคจะเป็นคนที่คุณเชียร์อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปร่วมลุ้นด้วยกันครับ
ครับผม เอาละ ใช่แล้วครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ณ MGI Hall รวมถึงผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Miss Universe Thailand ครับและเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในรอบ Final Competition Miss Universe Thailand 2025 ในช่วงนี้ครับผมแชมป์สกุลลิมพานนท์ครับ
ผมโจชลวิทย์ครับ
และดิฉันฟ้าใสกุลสดาดรูวิทค่ะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ in Final Competition Miss Universe Thailand 2025
สวัสดีครับ See you soon.
ขอบคุณครับ